พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในนามของ AIS วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ partner ที่จะแหลกแถลงข่าวเรื่องราวดีๆให้กับสังคมคนไทย เราเองตั้งใจที่จะ transform ตัวเองจาก Mobile Operator เนี่ยไปสู่ Digital Life Service Provider และเราเองก็รู้ว่าเรื่องดิจิทัลเนี่ยเป็นเครื่องมืออันเดียวที่จะทำให้คนไทยที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถพัฒนาและแข่งขันกับนานาประเทศได้ แต่แน่นอนดิจิทัลเองเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์มหาศาลและก็มีโทษอย่างมากถ้าเราเนี่ยใช้มันไม่ถูกต้องตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเราเองได้ทำงานต่างๆในเรื่องของการใช้งานดิจิทัลต่างๆเนี่ยมากมายผมอยากให้ดูชาร์ตตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราได้มีการประกาศตัวในเรื่องของภารกิจที่เรียกว่าอุ่นใจไซเบอร์อุ่นใจเนี่ยคือแมสคอตตัวแทนของ AIS เราเองอยากเอาเข้ามาเอาน้องเข้ามาเนี่ยมา endorse ว่าการใช้ดิจิทัลที่ถูกต้องที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไรสิ่งที่เราทำเราทำสามอย่างครับอย่างแรกแน่นอนคือการสร้าง awareness สร้างการรับรู้อย่างวิดีโอที่ได้โชว์ไปให้คนรับรู้ว่าใช้ดิจิตอลเนี่ยอยู่ที่มือเราเองจะทำให้เกิดบวกจะทำให้เกิดลบเนี่ยอยากให้มีความตระหนักรู้ก็คือสร้าง awareness นอกจากการสร้าง awareness ตลอดระยะเวลาเนี่ยเรายังมีการทำสินค้าและบริการของเราให้คนใช้เนี่ยมีความมั่นใจมีความปลอดภัยมากขึ้นเราเคยเปิดตัวอย่างเช่น S Cellconnect นะ Google Family Link พูดง่ายๆอยากฝากบอกที่ท่านสื่อมวลชน network การโทรศัพท์ไปค่ายไหนก็เหมือนกันแต่สำหรับค่าย AIS แล้วเรามีสินค้าบริการที่ขอมั่นใจว่าจะปกป้องเราที่เรียกว่า S Telnet เกิดขึ้นมาเราจะมีโปรแกรมนะมีแพ็กเกจที่จะดีว่าเมื่อใช้งานของเราแล้วจะไม่ถูกแฮกเกอร์เข้ามาได้ง่ายๆจะไม่ถูกบูลลี่ได้ง่ายๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้ทำมาตลอดอันนี้คือการสร้าง awareness สร้างสินค้าแต่สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าทำอย่างไรไม่ใช่แค่ให้เขารู้มีสินค้าช่วยเขาแต่การตระหนักรู้การสอนเขาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเราเลยได้จัดหลักสูตรตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกว่าหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ในอดีตประเทศไทยเองเนี่ยอาจจะยังไม่มีเนื้อหาต่างๆเหล่านี้เราก็ไปร่วมกับประเทศสิงคโปร์ซึ่งเขาก้าวหน้าเรื่องพวกนี้มากเราเรียกหลักสูตรตรงนั้นเราอยากทำ ดี คิว คือความฉลาดทางดิจิทัลให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสมาเรียนมาสอนมาอะไรต่างๆเราให้เขารู้ว่าถ้าเกิดจะใช้ดิจิทัลให้ถูกต้องเนี่ยเขาต้องใช้อย่างไรเราก็พัฒนามาช่วงหนึ่งใช้ license ของต่างประเทศประมาณสองปีแต่แน่นอนบริบทต่างประเทศถึงจะก้าวหน้าไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตามลักษณะความสอดคล้องกับชีวิตคนไทยเนี่ยยังมีความแตกต่างกันงั้นหลักสูตรต่างๆที่เรียนจากต่างประเทศเนี่ยเวลามา apply ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลดีหรือมีผลมากเท่าไหร่เราเลยได้ร่วมมือกับสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเทคโนโลยีธนบุรีทางกระทรวงศึกษาไปหลายๆหน่วยงานเลยเพื่อพัฒนาหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์เนี่ยเป็นของคนไทยทำเองแล้วก็มีการเรียนการสอนอะไรต่างๆเหล่านี้มาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และไม่ใช่สอนและให้คนทั่วไปเราจัดอบรมครูด้วยให้ครูเข้ามาช่วยเพื่อให้เห็นครูเนี่ยแทนที่จะต้องมาเข้าหลักสูตรเราครูเอาไปสอนในโรงเรียนต่างๆมาถึงวันนี้เรากล้าพูดได้เลยว่าเรามีคนประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนที่ได้ผ่านหลักสูตรตรงนี้แล้วและมีการ certificate นะครับออกนะใบ certificate ว่าเออคุณมาสมัครมาเรียนแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เราทำมาตลอด สี่ห้า ปีสิ่งที่วันนี้ก็เป็นการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งโดยเฉพาะภาคเอกชนเวลาเรามีโครงการอะไรต่างๆเราทำไปเยอะแยะแล้วเราต้องมาคิดเลยว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยผลมันออกมาเป็นยังไงวันนี้ก็เลยได้ร่วมมือกับทางมหาลัยเทคโนโลยีทางธนบุรีเนี่ยการวิจัยเพื่อจะหาดัชนีชี้วัดว่าไอ้ที่เราไปเรียนไปสอนแล้วเนี่ยลองไป survey ไปสำรวจดูละด้วยเครื่องมือกลไกต่างๆที่เป็นวิชาการอย่างมากเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยคนไทยนะครับมีอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงเป็นที่มาที่ไปของนะฮะการที่จะประกาศตัวที่จะสร้างตัวดัชนีชี้วัดสุขภาวะ ของดิจิตอลนี้ขึ้นมาพูดง่ายๆว่าการใช้งานดิจิตอลของคนไทยเป็นอย่างไรนะครับทำไมเราจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับทำไมต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะฮะผมอยากให้ดูสไลด์ถัดไปนะครับเพราะว่าการใช้งานดิจิตอลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกๆปีเก้าปีที่แล้วตั้งแต่ผมเริ่มเป็น ซี อี โอ ผมพูดเรื่องดิจิตอลคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับดิจิตอลคืออะไรเมื่อก่อนเป็นเรื่องของ ไอ ที พูดถึง ไอ ซี ที พูดไปเก้าปีผ่านมาเนี่ยเรื่องดิจิตอลเป็นเรื่องง่ายๆเลยวันนี้มีการประมาณการในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีคนใช้งานเรื่องดิจิตอลเนี่ยถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนและในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอีกสามปีข้างหน้าจะมีการใช้งานถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนพูดง่ายๆวันนี้ดิจิตอลเนี่ยแทรกซึมไปทุกคนแล้วและโดยเฉพาะผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือเราอยู่ในมือเราเนี่ยมันทรงพลังมากมันเหมือนคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆมันมีจำนวนมากสำคัญอยู่กับเราทุกทุกที่ทุกเวลาผมบอกแล้วคุณสมบัติของการใช้งานดิจิตอลเนี่ยมันง่ายมันสะดวกเพราะฉะนั้นสไลด์ถัดไปที่จะให้พวกเราได้ดูเราเห็นสองเนี่ยทุกวันมันทำอะไรบ้างผมคงไม่ลงไปดูสถิติแบบนี้นี่เฉพาะคนไทยคนไทยกล้าพูดได้เลยนะอาจารย์เดี๋ยวขึ้นมาก็บอกว่าบางทีใช้งานเนี่ยเด็กๆวันหนึ่งนี่จะเหลือเชื่อ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะอยู่กับมือดิจิตอลเด็กบางคนที่ใช้เยอะๆเนี่ยสิบกว่าชั่วโมงนะคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเองสิบกว่าชั่วโมงเป็นค่าเฉลี่ยผมเองนะไม่อยากบอกนะวันหนึ่งอย่างต่ำหกชั่วโมงที่ต้องใช้งานดูงานจากสมาร์ทโฟนต่างๆเหล่านี้ก็ลงมาพวกนี้เป็นโซเชียลมีเดียมากมายวันนี้สิ่งที่เราอยากจะประกาศผมเองเคยแสดงวิสัยทัศน์ว่า AIS เองเนี่ยอยากทำ Digital for Thai นะตั้งแต่ผมเป็น ซี อี โอ ขึ้นมาวันนี้แค่ Digital for Thai เนี่ยไม่พอแล้วเพราะทุกคนมีดิจิตอลหมดในเมืองไทยเรื่องดิจิตอลเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เราอยากจะพูดถึงเรื่องของ Cyber Wellness for Thai พูดง่ายๆทำยังไงให้คนไทยเนี่ยรู้จักใช้ดิจิตอลเนี่ยให้เกิดประโยชน์เหมือนที่พี่อ้อยบอกอยากใช้ มีดเพื่อประโยชน์ในการใช้งานของเราในชีวิตประจำวันแต่ไม่ใช่ใช้มีดไปฆ่าคนไปทำนู่นไปนี่เป็นโทษงั้นวันนี้ก็เลยอยากจะเปิดตัวว่าเรื่องของ Cyber Wellness for Thai และแน่นอนที่สำคัญมากๆอยากให้ดูอีกสไลด์หนึ่งก็คือว่า AIS เองคนเดียวนะครับไม่สามารถจริงๆที่จะทำโครงการใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลยผมต้องขอขอบคุณ partner ทุกๆคนตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่เราร่วมตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยผมได้รับ partner ทุกๆหน่วยงานเข้ามาช่วยวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับปลัดนะฮะ ดี อี เอส เข้ามาเราเองมีความยินดีนะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาไม่ใช่เป็นของบริษัทแต่เป็นของคนไทยทุกคนถ้าหน่วยงานรัฐอย่าง ดี เอส หรือทางกสชหรือใครๆก็ตามเนี่ยอยากเอาตัวนี้ไปใช้เนี่ยผมเองมีความยินดีมากๆเลยเหมือนกับสมัยก่อนนะครับ AIS เองเป็นคนเริ่มโครงการเอ่อแอปพลิเคชันเรียกว่าอสมออนไลน์ก็เห็นอสมสมัยก่อนอสมยังไม่ดังนะตอนโควิดแทบไม่เคยใครรู้จักเลยแต่เขาทำงานกันหนักมากเราก็สร้างแอปพลิเคชันอสมออนไลน์ให้กับอสมไว้ใช้งานเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วในตรงนั้นหลังจากนั้นอสมออนไลน์เนี่ยก็ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มอสมจริงๆโดยเฉพาะช่วงหลังโควิดกระทรวงสาธารณสุขก็สร้าง smart อสมขึ้นมาเพื่อให้อสมเนี่ยได้ใช้เรื่องของดิจิตอลตัวนี้เหมือนกันเราเองขอขอบคุณผมถือโอกาสตรงเนี้ยขอบคุณนะครับ partner ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้กับนะโครงการใจไซเบอร์และวันนี้ได้ยกระดับเป็นเรื่องของ Cyber for Thai Cyber for Thai ในวันนี้ก็อยากจะบอกนะครับว่าในวันนี้ก็คือการแถลงข่าวการบอกความร่วมมือว่าดัชนีชี้วัดสุขภาวะทางดิจิทัลที่เราจะทำต่อไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวจากผมลงไปก็คงมีหลายๆคนที่ทำงานตรงนี้ขึ้นมาอธิบายพวกเราว่าเขาไปวิจัยกันออกมาอย่างไรและสิ่งที่เราบอกว่าเราอยากทำให้เรื่องของการใช้ดิจิทัลเนี่ยให้ดีให้แข็งแรงขึ้นเนี่ยควรจะไปทำที่กลุ่มไหนควรจะไปทำที่ภาคไหนอะไรอย่างไรเพื่อให้การตามผลให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นวันนี้ผมขอถือโอกาสขอบคุณ partner ทุกๆคนขอถือโอกาสมอบสิ่งดีๆตรงนี้ให้หน่วยงานภาครัฐอย่าง ดี อี เอส อย่างกสชอย่างทางตำรวจที่จะเข้ามาช่วยกับเราเรื่องต่างๆเหล่านี้เพื่อจะผลักดันตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่ระดับบริษัทของ AIS แต่เป็นระดับประเทศไทยของเราเพื่อให้คนไทยทุกคนได้ใช้ดิจิทัลอย่างมีความสุขได้ใช้ดิจิทัลอย่างมีประโยชน์และไม่กลับมาเป็นพิษภัยกับลูกหลานของเราต่อไปขอบคุณมากครับ